สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ซึ่งจะทบทวนการเชื่อมโยงพยัญชนะภาษาอังกฤษมาเป็นพยัญชนะภาษาไทยนะคะ และก็จะอธิบายเกี่ยวกับพยัญชนะผสมด้วยนะคะ หรืออักษรไดกราฟนะคะ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกัน แล้วก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้าที่ 2 เลยนะคะ พยัญชนะตัวแรกคือตัว B นะคะ B ออกเสียงว่า b B b ดังนั้นตัว B คือตัวบอใบไม้นะคะ C ออกเสียงว่า k C k ตัว C คือคอควาย D ออกเสียงว่า t D t D ก็คือตัวดอเด็กนะคะ D คือตัวดอเด็กนะคะ ตัว D ออกเสียงว่า d D คือตัวดอเด็กนะคะ ตัว F ออกเสียงว่า f F ดังนั้นตัว F คือตัวฟอฟันนะคะ G ออกเสียงว่า k G k ดังนั้น G คือตัวกอไก่ หรือบางครั้งก็ออกเสียงว่า j นะคะ G จึงเป็นได้ทั้งกอไก่และจอจานนะคะ อักษรตัวต่อไปคือตัว H นะคะ ออกเสียงว่า h H h ดังนั้นตัว H ก็คือตัวฮอนกฮูกนะคะ ตัวต่อไปคือ J ออกเสียงว่า j J j ตัว J คือตัวจอจานนะคะ K ออกเสียงว่า k K k ก็คือตัวคอควายนะคะ K k คอควาย L L ตัว L ก็คือตัวลอลิงนะคะ M M M คือมอม้านะคะ N N ตัว N คือตัวนอหนูนะคะ อักษรตัวต่อไปคือตัว P ตัว P ออกเสียงว่า p P p ดังนั้นตัว P คือพอพานนะคะ ตัว Q ออกเสียงว่า q Q q ดังนั้นตัว Q คือตัวคอควายควบไว้กับวอแหวน R R ดังนั้น R คือรอเรือนะคะ แต่ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ตัวต่อไปคือตัว S ออกเสียงว่า s S S คือตัวสอเสือนะคะ หรือบางทีก็ออกเป็นสอโซ่ด้วยนะคะ ตัว T ออกเสียงว่า t T t ดังนั้นตัว T คือทอทหาร V ออกเสียงว่า f V f ตัว V คือฝอฝา หรือบางทีก็เป็นวอแหวนนะคะ W ออกเสียงว่า v W ดังนั้น W คือตัววอแหวน X X X ก็คือออกเสียงเป็นกอไก่ แล้วก็มีซอโซ่อยู่ข้างหลังนะคะ X นะคะ ตัวต่อไปคือตัว Y ตัว Y ออกเสียงว่า Y Y Y คือยอยักษ์นั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะของพยัญชนะ ภาษาอังกฤษคือตัว Z Z Z ออกเสียงว่า S Z S ก็คือตัวซอโซ่นะคะ ต่อไปก็คือคุณครูจะพูดถึงเกี่ยวกับนะคะอักษรอีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าพยัญชนะผสมนะคะ พยัญชนะผสมก็คือจะมีนะคะจะมีพยัญชนะสองตัวนะคะ แต่ออกเสียงเป็นเสียงเดียว ถ้านักเรียนเห็นตัว C มาคู่กับตัว H อย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงว่า ch ch คือตัวชอช้างนะคะ ch คือตัวชอช้างชชชนะคะ แต่ถ้านักเรียนเห็นตัว S มากับ H แบบนี้นะคะ sh นะคะ นักเรียนก็ออกเสียงว่า ช แต่ว่าเป็นเสียงยาวชนะคะชออกเสียงว่าชดังนั้นตัว sh ก็คือตัวชอช้างเหมือนกัน แต่ว่าจะออกเสียงยาวหน่อยนะคะ ตัวอักษรตัวต่อไปคือตัว T กับตัว H นะคะ T H t ออกเสียงเหมือนนะคะทอธงนะคะ บางทีก็เป็นทอทหารนะคะ บางทีก็เป็นตัวดอเด็กนะคะ อักษรตัวต่อไปนะคะ ตัว N นะคะ ถ้านักเรียนเห็น N กับ G มาคู่กันให้ออกเสียงว่า ng ง ng งดังนั้น ng งคืององูนะคะ nk ก็ออกเสียงว่าง nk งก็คือตัวงองูนะคะ ng และ nk ก็คือตัวงองูนะคะ ตัว K มากับตัว H นะคะ KH k KH k ก็คือตัวคอควายนะคะ ตัว C มากับตัว K ออกเสียงว่า k CK k ก็คือตัวคอควายนะคะ ตัว PH นะคะ P มากับตัว H ออกเสียงว่า p PH p ก็คือตัวพอพานนะคะ และตัวสุดท้ายคือ W มาคู่กับตัว H WH ออกเสียงว่า w WH w ก็คือตัววอแหวนนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนฟังซ้ำๆนะคะ และฝึกออกเสียงจนกระทั่งจำได้นะคะ ฝึกบ่อยๆ ก็จะจำได้เองนะคะ